ยนต์นะครับกับสโมสร ChiangRai UTD ของเราเนี่ยมอบอุปกรณ์กีฬาให้นะครับมีความประสงค์ที่นะครับต้องการนะครับอุปกรณ์กีฬาก็เชิญได้นะครับ มาติดต่อที่บริษัททีวียนต์มาร์เก็ตติ้งจำกัดได้นะครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะครับหรือติดต่อไปทาง เฟซบุ๊ก ของสโมสร ChiangRai UTD เองนะครับ
ครับ หรือว่าจะเป็นที่ เฟซบุ๊กของ ChiangRai UTD ทีวีของเรานะฮะเราจะยินดีเป็นสื่อกลางให้นะครับ
ครับผม ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับทางโตชิบ้าทีวีของเรานะครับก็นำ แอล ซี ดี ที วี ครับนะ
เอาไม่แจกตู้เย็นแล้วเหรอพี่
ครับผม
ตู้เย็นไม่แจกแล้วเหรอ
เปลี่ยนนะเปลี่ยนบ้างครับเป็น แอล ซี ดี บ้างครับ
ผม
แหม
ว่าตู้เย็นขายดีใช่ไหม
ขายดี
โอ้โห
ถือเคล็ดจะถือเคล็ดนิดนึงเปลี่ยนนิดนึงอ่ะต่อไปเป็นช่องหนึ่งครับนี่ มาได้เอง
เองเราเองนะฮะ
ครับผมอยู่ใกล้ๆนี่นะฮะ วันนี้ทางทีวีโตชิบ้านำ แอล ซี ดี ที ยี่สิบสี่นิ้วครับมามอบเหมือนกันครับ